สี่ยงแต่คงต้องขอลองรู้ว่าเหนื่อยถ้าอยากได้ของที่อยู่สูงยังไงจะขอลองดูสักทีรู้ว่าเราแตกต่างกันเท่าไหร่โอเค

Thank <laughs> you. We'll be right back. Thank <laughs> you. フフ。<t ong ue> มังคืออะไ่ได้เยกนดอกคือบ่ไ้